สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกับจ๊ะเอ๋ค่ะมื้อนี้จ๊ะเอ๋จะมารีวิวค่ะ ตัวรถ Ford XLT ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์แมนนวลค่ะ ตัวนี้ก็กำลังจะเตรียมส่งมอบให้น้องต้นค่ะ น้องต้นที่ เป็นลูกค้าอยู่ในเพจค่ะน้องมาซื้อรถน้องมาจากหนองบัวลำพูนกำลังจะส่งมอบเลยมาขออนุญาตน้องรีวิวรถคันนี้ให้พี่น้องเบิ่งว่ามีแต่งอหย่างบ้างน้องต้นเล่าขอมาว่าพี่เอขอแบบว่าแต่งแบบ luxury นะพี่ ไม่ต้องเอาแบบว่าหรูมากเอาแบบหรูแบบเรียบๆนะคะ มาจะมาพอกันว่าแต่งยังไงนะคะมาน้องต้นกับเปลี่ยนแค่กระจังหน้านะคะน้องต้นเราเปลี่ยนแค่กระจังหน้าเป็นฟอนต์แบบกระจังหน้าแบบ Raptor ค่ะ FORD เป็นอักษรสีดำนะคะ แบบนี้เนาะ แต่บัดนี้ก็มีไฟหน่อยๆไฟดวงหน่อย3จุดค่ะ แล้วก็ตัวนี้น้องต้นบ่ได้ใส่นะคะบ่ได้ใส่ตัวขอบไฟเลี้ยวตัวซี่ค่ะ ไฟหน้าของตัว XLT กะจะเป็นMulti Reflector LED ค่ะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกนะคะ มาพร้อมกับตัวขอบโครเมียมนะคะ เป็นรูปตัว C คือกันนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าข้างล่างนี่กะมีตัวลากจูงนะคะที่มาให้นะคะ ตัวนี้สามารถใส่งานได้จริงนะคะลูกค้า นะคะ กระจังหน้าเขาก็เป็นแบบ Raptor เป็นรังผึ้งง่ายๆเนาะเพื่อซอยระบายอากาศได้ดีนะคะ แล้วก็มาเบิ่งกันด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างกะ น้องต้นบ่ได้ใส่คิ้วเด้อน้องต้นบ่ได้เปลี่ยนคิ้วค่ะ ค่ะ แต่ว่าเราเปลี่ยนแม็กแล้วเราซื้อแม็กเพิ่มนะคะ ตัวนี้แม็กตัวนี้จะเป็นของ ซูแม็กค่ะ ตัวนี้เป็นแม็กของซูแม็กแล้วก็เป็นลายดอกไม้ค่ะ อันนี้เขาเอ่นว่าลายดอกไม้ขอบ 18 ค่ะ ขอบโตมาจากตัวรถเนี่ยมันเป็นขอบ 17เนาะน้องเราก็เลยเปลี่ยนเป็นขอบ 18หน้ายางจะอยู่ที่ 265/60 R18 ค่ะ ตัวนี้เนาะยางอันนี้ก็แล่นได้ทั้งถนนดำหรือถนนขรุขระได้ค่ะ ตัวนี้ โอเคเนาะ มาเบิ่งทั้งด้านข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นแบบก้าวขึ้นลงแบบ2 step มาพร้อมกับตัวส่องไฟทะเบียนรถให้พร้อมนะคะ มาแล้วก็ปั๊มคำว่า Ranger มาให้พร้อมนะคะ ตัวนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดท้ายรถให้เบิ่งนะคะ อันนี้กะปูกระบะท้ายให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กระจังหน้าของเก่ากะขึ้นน่องไปนะคะ ตรงนี้ แล้วก็มาพร้อมกับโต ไม้บรรทัดนะคะ ตัวนี้ก็คือว่าเอาไว้วัดขนาดสิ่งของเนาะตรงนี้ แล้วก็ตัวนี้เขากับปิดในเรื่องของให้มันเรียบๆให้มันกระบะมันพื้นเรียบเดียวกัน แล้วก็ประโยชน์ของมันก็คือเวลาเขาเอาของว่างขึ้นจังซี่เขาจะดึงของมามันจะได้บ่ได้หุกับสีรถจังซี่นะคะมันก็ง่ายแล้วก็ งดมันก็งามขึ้นนะคะ แล้วก็มาพร้อมตัวนี้เขาเจาะมาให้จากโรงงานแล้วนะคะ แต่ว่าน้องคือเขาเจาะมาเพื่อพะว่าเวลาลูกค้าเนี่ยอยากจะติด roll bar บอถ้าบ่ติดกะมีหม่องปิดให้นะคะ แต่ว่าถ้าติดเขาก็บ่ต้องเจาะโตถังนะคะเขาก็สามารถงัดหมองนี้ขึ้นแล้วก็ใส่ roll bar ได้เลยนะคะ ค่ะแล้วก็ตัวบันไดข้างด้านข้างมีสองฝั่งนะคะ มี ด้านซ้ายกับด้านขวาก็มีสองฝั่งเลยค่ะ แล้วก็ มองนี้ค่ะกะ บันไดข้างบันไดเหยียบข้างก็มีให้ทั้งสองฝั่งคือกันค่ะ เมื่อนี้XLT ค่ะ XLT ก็จะมีอยู่ 2 รุ่นให้เลือกนะคะ ว่าลูกค้าจะเลือกเป็นโตเกียร์ manual หรือว่าออโต้นะคะ ถ้าเลือก เป็นเกียร์ manual หรือออโต้นะคะ ตัวนี้เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.0 ค่ะ แรงม้าอยู่ที่ 170 แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรค่ะมื้อนี้จ๊ะเอ๋จะฝากโปรโมชั่นไว้ท้ายคลิปเนาะคันนี้น้องต้นก็ใส่เงินดาวน์อยู่ที่59,000ค่ะ ตามโปรเลยน้องก็ผ่านตามโปรตามที่จ๊ะเอ๋โปรโมทไปเลยนะคะถ้าลูกค้าไปจัดไฟแนนซ์ทางใดที่บ่ผ่านนะแต่จะให้จ๊ะเอ๋ซอยกะโทรเขามาได้นะคะจ๊ะเอ๋จะถิ่มเบอร์ไว้ให้เนาะแล้วก็ท้ายคลิปนี้จ๊ะเอ๋ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้แน่ค่ะกะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามช่องจ๊ะเอ๋ให้แน่เพื่อให้ช่อง ดันยอดวิวขึ้นเนาะค่ะเนาะเพราะว่าช่องก็เปิดขึ้นมาเพิ่งขึ้นมาใหม่ค่ะมื้อนี้ก็ขอขอบคุณลูกค้าที่มารับชมคลิปของจ๊ะเอ๋นะคะมื้อนี้ก็ เดี๋ยวคลิปหน้าจ๊ะเอ๋จะมารีวิวคันใหม่ให้เบิ่งว่าจะเป็นคันใดเนาะมื้อนี้ก็ขอกราบสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยฟอร์ดพระประแดง โชว์รูมรถยนต์ฟอร์ด ศูนย์บริการซ่อมบำรุงรักษา ศูนย์ซ่อมตัวถังและสี จำหน่ายอะไหล่ครบวงจร ดูแลคุณด้วยทีมงานมืออาชีพ โทร 02 428 5888